สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อบ่ได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเช้าวันนี้พี่น้องเช้าวันพุธที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง มามันอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางงานบ้านกุดเรือคำ อำเภออันพี่น้องอำเภอวานรจังหวัดสกลนครพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพามาสอบถามราคางัว ราคาควายพี่น้อง เมื่อนี้ บ่ได้ไล่สดพี่น้องไม่ <laughs> ไม่จับโทรศัพท์เฮีย โอ้ยไม่นี่ใส่ไม่ไม่นี่มันยังให้ได้สิ้นมืออยู่นี่พี่น้อง ไม่เฮียจักเฮียใส่ ไม่เพิ่นไม่ดัดแปลงบาดนี้บ่มันบ่มีในขายในตลาด เพราะว่ามันจับโทรศัพท์สองเครื่องซ้อนกันนะพี่น้องของผมสิใส่เครื่องหนึ่งไลฟ์สดเครื่องหนึ่งถ่ายถ่ายคลิป เพราะว่าเขาออกแบบมามันจับได้แต่เครื่องเดียวของผมมาเฮ็ดเองบัดเฮียจักเฮียใส่เมื่อวานนี่แม่พี่น้อง เครื่องมือเครื่องมือทำมาหากินเฮียแล้วโอ้ยบาดนี้ ถ่ายยากแล้วบ่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งคลิปเอาไม่เฮียจักเฮียใส่เมื่อวานไปส่งของอยวนผู้พ่าน จักมันเฮียเซิงใดบัดซื้อในตลาดบ่มีได้ไหมอันนั้น มันเป็นไม้ดัดแปลงเนาะ เพราะว่าไม้เขาเจ้าเฮ็ดมาขายมันจับได้เครื่องเดียวของผมมาเฮ็ดเอา มันสิจับได้สองเครื่อง เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเป็นใดมื้อนี้ราคาก็ได้ เพิ่นว่า รอดเก้าพันว่าซั่นแม่ลูกเบิ่งเอาโลดนี่ เขาเจ้ายังต่อราคาอยู่ไปเอาไป รอดร้อยเดียว <laughs> ซื้อบ่ซื้อบ่ขายบ่ขายบ่เกี่ยวลากไปอย่างเดียว ไปแล้วรอดเก้าพันอยู่ร้อยหนึ่งว่าซั่น
ห้าร้อยเด้อ
โอ้แม่นางนี่
เออ แม่นั่งเพราะท่านถือค่อยแจ้งเสีย
นี่พี่น้อง เพิ่น <laughs> เพิ่นเพิ่นว่าอยากได้ห้าร้อยว่าซั่นพี่น้องเลย
แม่นี่ล่ะ จะได้ห้าร้อยต่อได้อีกซ้ำ
อืม อืมยังบ่ถือข้อยยักเจ้าติ
ว่า ที่ลานเออ
หมื่นหนึ่งพันเออหนึ่งหมื่นห้าร้อยว่ามัน
หมื่นห้าร้อยมึง
ราคาสิต่อได้
ต่อได้อีกซ้ำ
บัดขายก็สิวางหมื่นนี่เนาะ
มันก็ขายได้อยู่เออ
เนาะ เอาเบอร์เขาติดติด
แต่มาส่งเด้
บ่ส่งมาเอาเอง
เออมันมันถึกแล้ว
เพิ่นว่ามาเอาเองมันถือแล้วงัวเอฟพุ่นตัวนี้
ศูนย์ เอฟพุ่นเอามาจาก
เนาะ
ลพบุรี
จดเอฟเอบ่ได้หั่นน่ะ
ของลูกสาวอยู่พุ่น
ไปเลี้ยงดีๆมันก็สิบ่ใหญ่บ่งามอยู่บ่นี่
โอ้ยไงเหรอเนาะ
เบอร์เฮาเบอร์หยังล่ะบัดนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์หยังบัดนี้
อ่า ศูนย์หนึ่งหก
ลง ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสาม
เก้าหนึ่งสามสามหอยไผ่พี่น้อง
เออ มาใช่คำประกาศ
หมื่นห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าห้องไว้ซื่อๆดอกบัดขายบ่ฮอดดอก เพิ่นว่าบ่ส่ง
แต่บ่แต่บ่ส่ง
มาเอาเองเพิ่นว่า เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
ของลูกสาวอยู่พุ่นเนาะ เออคุณขายไปแล้วหรอกคุณ
ฮะ เพิ่นขายเท่าไหร่นี่
เขาเท่าไหร่ไม่จักน้ำเขาเจ้าเดี๋ยว
โอ้บักเถิกอายุดีได้เนาะนี่เนาะ อืม เพิ่นว่าขายแล้วว่าซั่นบ่ฮู้จักราคาโอ้ มันเป็นพญางัวบ่นี่ พญางัวบ่ งัวดำบ่ มันคือตีนสร้างหางดอกสนาแว่บ่นาแว่พ่ออุ้ยตาย บักข้านี่แต่สีสดอย่างเดียว อ้าวปลาคาบแก้วบ่บาดนี่ มันเป็นพญางัวเลยเขาเจ้าว่าได้เนาะ
ครับจะมีแล้วจะขายเด้อ
บ่ เพิ่นขายจักบาทละนี่
บ่จักน้ำเพิ่นเด้อ
ห้องไว้ซื้อๆยังพันได้ขาย โอ้พญางัวดิพี่น้องแบบเขาว่ามันให้ลูกดีดีดิ เห็นอยู่บ้านน่ะไหม ออกลูกตัวเดียวนะโอ้ยซื้อมาตัวเดียวลูกเต็มคอก พญางัวคักๆเลยเรื่องเล่าน่ะ บ่เคยได้ฉีดยาจักเที่ย เสื่องก็บ่ยากตัวเถิกแล่นไก่ซื้อก็ติด
เราต้องเลือกย่างกายกับเจ้าฟ้า
<laughs> บ่ตัวมันคุ้นคุ้นนี่ดีเห็นอยู่ในบ้านไปเบิ่งโลดอยู่บ้านทาราชนั่นเพิ่นซื้อมาตัวเดียวเดี๋ยวนี้ลูกมันบักหลายเป็นสิบพุ่นแม่ โอ้มันสิเข้าสูตรพญางัวอยู่เนาะ เศร้าสามมาตีราคามันน่ะไผล่ะเจ้าของเพิ่น โอ้จกทงสองทงบ่ระวังเด้อลมลุกยากเด้อ <laughs> อันนี้จกสองทงเวลาลุกลมลุกยากยากเด้ เศร้าเศร้าสามหาร้อยวันติตา โอ้นี่มันม่านบ่นี่ บ่จากน้ำมันมาสนุก แต่ว่าสงสัยเป็นพญางัวอยู่พี่น้อง อืมราคานี่ยังต่อได้อีกเรื่องตาเนาะ
อะไรฮอนยามเมื่อ
หางว่ามันหางมาแม่โอ้ได้การเลยไหม นี่พี่น้องผู้ใดอยากได้โทรมาเบอร์ได้ละตา เบอร์เฮา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองศูนย์สาม
สองศูนย์สาม
หนึ่งเก้าหกศูนย์
หนึ่งเก้าหกศูนย์นี่เจ้าของบนพี่น้องนี่ พญางัวนี่ให้ลูกดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้โทรมาโลดพี่น้อง เป็นงัวโค้ง เอามาอยู่เด้อยู่รถ เออทางออกนี่ละ เออแวะไปเอาเขากินอ้วนดีเด้อ เห็นเขาเจ้าที่แรกเอาไปคนละสอบละสอบ กลับมาเอาไม่คนละหาสอบพุ่นน่ะอ้วนดีอยู่ราคาถูกๆอาหารคน สมใส่มันมักเย็ดแห้งกินดีใส่ห้ามก็ได้ โอ้หัวไทยไปแล้วนี่ มันปลาสุกของเจ้าบ่
โอ้ยตัวนี้
โอ้ยักบาทมันม่านบ่นี่
บ่มันหรอก
โอ้
มันจากไหนมันมันมันสามปีแล้ว
มันในสามปีอ่ะ
โอ้ยจะจะบอก
โอ้แม่มัน จักบาทละราคามันเฮ้ยพอสุก จักบาทราคามัน เท่าไหร่
สิบห้าร้อยครับ
โอ้น้องสิบห้าห้าร้อยแม่มันมาตี
เดี๋ยวอยากได้งัวหมันครับ
ให้เพิ่นเท่าไหร่ให้เพิ่นเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นสามพันเพิ่นให้สามพัน
ให้สามพันคือบ่ขาย
มันมันขาดทุนเพิ่นมาครับ
ขอเพิ่นอีกสองร้อย
ขออีก
โอ้สองร้อยสองร้อยยาวเธอไปดำสองนี่ก็ได้
น้อยผมว่า
มันได้สมันได้
โอ้ได้แค่สองร้อยนะบ่
เออได้
เออเพิ่นว่ามันได้สองร้อยกับสองร้อยกับสองร้อยเพิ่นตัวยากหยังเนาะ ให้เราใส่ดำสองร้อยนี่อันนี้ก็งัวไทยตัวเนาะ งัวไทยบ่แม่นงัวเวียดเด้เนาะงัวไทย แม่ลูกจักบาทล่ะ
สิบสี่ห้าร้อยตัว
โอ้ หมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องเพิ่นว่างัวไทยเด้บ่แม่นงัวเวียดเด้นี่ ของไทยแท้ดั้งเดิมเลย ลูกถูลูกแม่ล่ะ ลูกตัวแรกมันบ่ เพิ่นน่ะ ลูกก็ลูกแม่ย่างดี นี่พี่น้องเป็นตะเลี้ยงได้งัวสดอยู่เด้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเออ เบอร์เขามีบ่ศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
เจ็ดหกห้าสาม
เจ็ดหกห้าสามพี่น้องผู้ใดอยากได้เลี้ยงละโทรเขามาไว้ๆนี่ราคายังลดได้อีกเนาะ
เออลดอยู่ดอก
เพิ่นว่าลดได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ค่ารถค่าเรือเพิ่นลดให้เยอะผู้ใดสนใจละฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องโทรด่วนๆลด พอพันใหญ่ได้ยักปีฮะ โอ้สี่ปีโอ้หางยาวขนาดหางลากดินพุ่น สายเนื้อก็ได้เนาะ เป็นพ่อพันธุ์ก็ดีเห็นบ่ อืมราคาได้ไปได้แล้วนี่ ห้าหมื่นเท่าก็ โอ้ห้าหมื่นสองพี่น้อง ทั้งพ่อเพิ่น สูงร้อยเท่าไหร่ฮะ ร้อยหกร้อยเจ็ดโอ้นอกนอกตั้งดีเนาะ นอกตรงขาตรงขาหน้าก็ตรงพี่น้องขาหลังก็ตรง เป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะ ห้าหมื่นสองพันห้องไว้ดัน ราคายังต่อรองได้เพิ่นว่าทั้งพ่อเพิ่นเบอร์ติดต่อเขาศูนย์ ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่ห้า สี่หนึ่งเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อ งัวเล่พี่น้อง งัวเล่ งัวเล่
นี่มาตัวใหญ่ๆ
จักเล่ไผบุนี่เพิ่นบ่มีเจ้าของเพิ่น เพิ่นว่าเก้าพันว่าซั่น อันนี้แม่ลูกไผซั่นนี่
ไอ้ดอกนี้เหรอ
แม่ลูก
จะมาหาผู้เสีย เขาเขาเยอะไปแล้วแล้วพยายามใส่แม่เราบ่ใส่
บ่มีเจ้าของเขาเจ้าพี่น้อง
เขาเมื่อยยางแล้วเหรอ
ขาย ขายแล้วบ่ตา ซื้อหลายปานใดซ้ำนี่ โอ้เศร้าไป เพิ่นว่าเศร้าไปแม่ลูกพี่น้องเพิ่นซื้อแล้ว โอ้งัวยกคอกมาตัวนี้แม่ ขายเบิดแล้วบ่ล่ะ ยังเนาะเพิ่นว่าจักบาทละกล่องนี่เบิดกล่องนี่ โอ้เพิ่นก็มี โอ้รายละเท่าไหร่นั่น ฮอดหมื่นบ่
ของเพิ่นนะครับ
โอ้เจ้าของเพิ่นพุ่นบ่ คุณนมคือญาติมันมีลูกบ่ ได้ลูกแล้วบ่ อ๋อ ยกคอกมาพี่น้องนั่นจักจ้อยจักหน่อยเนาะมันอยากอึดหญ้าย่ำแรง เจ้าของเพิ่นยังอยากทำตัวนั้นอยู่เพิ่นยังยังบอกราคาบ่ได้ นี่พี่น้องบักเทิกลูกแก้วฟ้าว่าสัน แก้วฟ้าหน้าห้ามบ่ล่ะ สามพันเท่าไรก็ปา ฮะ สามพันร้อยเนี่ยพูดว่าโอ้สองพันร้อย โอ้เอาไปจี้กินบ่ <laughs> บ้าไปจี้กินว่าสัน โอ้แม่ไปเวียดนาม สองพันร้อยว่าสัน มันแม่นความเราบ่หรือเป็นความเจ้าพี่บ่
เออสองพันร้อยซื้อ
โอ้ซื้อน้ำเวียดแล้วสองพันร้อย เอาไปจี้ว่าสันพี่น้อง
ไปใส่แม่นไว้
มันมีแม่ดูดนมได้บ่ล่ะ โอ้บักดอนลูกแก้วฟ้าหน้าห้ำ เล่จักบาทละเล่นะ ฮะ
เก้าพันห้า
นี่บ่ เก้าพันห้าวะติ โอ้ ของห้อยมิดบ่
หอยตบ
ห้อยต้อมตัวนี้เนาะคันนี้รถต้อมทางต้อมตัวนี้ เก้าพันห้าร้อยเพิ่นด่าเพิ่นว่าพี่น้อง งัวเล่เล่ไผละพ่อ ซน เล่ไผละนี่ มันมาเลยเนาะ
เพราะมัน
โอ้งามงามพี่น้อง มันได้ลูกเราไปนี่
ไอ้ลูกหนึ่งครับลูกมันตาย
โอ้ ลูกขี้เข็บต่อตายบ่ได้เป็นหยังตาย
ครับ
โอ้ลูกหนึ่งแล้วเท่าใดราคาเพิ่นนี่
ราคาห้องไว้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพัน
ต่อได้ครับ
สูงร้อยสี่เพิ่นนี่เนาะ
ครับประมาณครับ
เพิ่นว่าได้ลูกแต่ว่าลูกตายบ่มันว่าตายย้อนเป็นโรคเป็นไข้มันไม่งอดตอดมันตายพี่น้องขี้เข็บต่อตาย เพิ่นห้องไว้ สี่หมื่นเท่าไหร่ก็ฮะ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันนี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อง่วงบ่เป็นหยังเด้ ราคาต่อรองได้อีกด้วยเบอร์ติดต่อเขาศูนย์หยังเนาะ ศูนย์หกห้า สี่หกแปด สามหนึ่งหกแปดเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ พูดอะ แม่บอกใหญ่หนึ่ง สองหมื่นบ่ คนละเครื่องว่าเวียดว่า ท่านเด้อไปบ่ติ จะได้จะได้ของเขาสองหมื่นยังไงง่วงตัวบางไงไปเวียดก็ได้ โอ้ มันแขะบ่ หนีเด้อหนีเด้อนั่นน่ะหนีไกลๆเด้อเด้อส้นตายหลายคนอ่ะเด้นี่เห็นบ่นี่ อันระวังเสียบ่จากนี้เนี่ย
กำนันหมดเนี่ย
บ่
น่าได้เรื่องซื้อ
โอ้กำนันเนาะ กำนันบ่ได้งัวแขะมาแม่บ้านเพิ่นบ่นั่น
แกะแม่บ้านเพิ่น
โอ้
กำนันตำบลดงเหนือ
โอ้เพิ่นขาย
อดีตอดีตอดีต
อดีตกำนันบ่ติ เพิ่นมาเป็นได้ห้อยบ่
เพิ่นมาเป็นนายฮ้อย
โอ้ซื้อบ่ซื้อเล่นตัวแรกก็แค่แค่รอด โอ้หนีเด้อหนีไกลๆเด้อ เพิ่นว่าสักหมื่นกว่านี่สามตัวนี่สองตัวนี่
สองตัวนี่สามหมื่นสามหมื่นแปดร้อย
สามหมื่นแปดร้อย
แม่น
อืมเพิ่นขายละพี่น้อง
เมื่อเช้านี่มันมันตกไปสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสองเมื่อเช้านี่แต่ว่าบาทนี่มาพี่อีนี่มันขามันบดีนี่
อ่า โอ้
ขาบดี
ขารถขาทกบ่
พอท่านเป็นผู้ซื้อแม่นี่
อืม
มาในขามันทกคนเลยฝืนเลยขาย
ฝืนกันขายใส่กันเลย
เขาเอาเมื่อเราบ่นี่เข้าไปแล้วบ่
เอาเอาเมื่อเด้ข้าเจ้าบ่เอาเอาแม่นั่น
ทีนี้ เอาแม่เอาแม่ขาทกมันบ่ยังดอกมันเป็นซีนอยู่
เจ้าอยู่บ่
เอาวะ
มามาเบิ่งเบิ่งบ่นะ
ไปเบิ่งอยู่ บ่ได้กินขาดอกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบ่ได้เอาขาดอกเพิ่นว่า เอาลงมาก่อนได้จักบาทนี่
ผูกไว้แม่นั่น
เอาไปให้ก่อน
อืม ซื้อเลยนั่นน่ะงัวซับนี่บ่ซื้อเฮ็ดจังไดนั่นต่อเล่าจังน้อยนี่ก็เล่าขายล่ะฮะ
อืม ขามันถกซื่อๆบ่ได้บ่ได้กินขามันดอก
ร้อยหนึ่งบ่ได้เอาลงมาละ
เมื่อ เท่าไหร่ล่ะ
เอาหกพันห้าหนึ่ง
สิบหก
บ่บ่พื้นตัวนั้น
บ่จะเอาตัวพุ่นเอาตัวนี้
ตัว ตัวนี้เด้จ้ะตัวนี้เด้
ตัวนี้เอาหกพันห้านี่
หกพันห้านี่
หกพันห้ามีหลักบ่นี่
สิบหกห้าร้อย
โอ้สิบหกห้าร้อย
เอาอีมุ่นนี่กับ
อะไรพี่น้องแป๊บเดียว สิบหกห้าร้อย ตัวบักใหญ่หนึ่ง เป็นเนื้อเนาะไอ้ไปเกี่ยวกับขามันขามันมันมันงัวเลี้ยงงัวเนื้อไป เวียดกำลังขนงัวขึ้นรถพี่น้อง เมื่อนี้งัวควายบ่หลาย แต่ว่าก็ได้เต็มคือเก่า ฟังนี่เป็น เพชรบุรีบ่ บ่ได้หลายฟังนี่ได้งัวสามโตหรือสองโต สู่เวียดบ่ได้เวียดซื้อเก่งกว่าพี่น้องหรือได้ราคากว่ากันว่าเวียด เวียดเต็มรถแล้วจนสิล้นรถแล้ว นี่พี่น้อง ฟังนี่
บ่รับพวกน้องบ่ไปกินข้าวไหม
ฟังนี่เพชรบุรี ได้บ่หลาย สิอยากได้หลายตัวมันได้บ่หลาย แต่ว่าเวียดนี่เขาเจ้าซื้อเก่งพี่น้อง เขาแบบคนซื้อหลายคนซื้อซอยกันมันก็ได้ได้ได้ไว ไปเพชรบ่นี่ จ้าบาละตัวน้อยนี่ บ่ได้ยิน ฮะเจ้าขายหลายไปได้แล้วนี่ แม่ลูกบ่ไปไปใส่เพชรเพชรบ่นี่ เพชรบุรีพี่น้องเพิ่นเอาแบบนี้ใจจ้อยเพิ่นเก่าเด้งัวเพิ่นเอางัวโค้ง หมื่นสามพัน โอ้ หมื่นสามพันพี่น้อง